คิดถึงชุมชนท่องเที่ยวทททกับการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์เราจึงอยากเชิญชวนให้ออกมาท่องเที่ยวชุมชนให้หายคิดถึงวันนี้เราจะพาไปชุมชนนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรชุมชนเล็กๆที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวซ่อนอยู่สถานที่แรกที่เราควรไปก็คือวัดพระบรมธาตุนครชุมวัดเก่าแก่คู่เมืองกำแพงเพชรกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุจำนวนเก้าองค์จากประเทศศรีลังกาที่มหาเจดีย์สีทองอร่ามและชมต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกด้วย ต่อจากนั้นก็ไปไหว้หลวงพ่ออุโมงค์ที่วัดสว่างอารมณ์ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวนครชุมมาช้านาน เดินลัดเลาะริมน้ำมาสักพักก็จะพบกับบ้านห้างรอห้าหรือบ้านพะโป้บ้านไม้ร้อยปีของคหบดีกะเหรี่ยงค้าไม้นครชุมในอดีต ระหว่างทางสามารถแวะซื้อแวะชิมเมี่ยงไทยอาหารท้องถิ่นภายในชุมชนได้ต่อจากนั้นเราก็แวะมาแชะภาพ art art กันที่ย่านเมืองเก่านครชุมมีมุมเท่ๆให้แชร์ภาพอวดเพื่อนๆในโซเชียลแน่นอนและที่นี่อย่าลืมแวะชิมขนมจีบไทยแสนอร่อยที่โดดเด่นด้วยแป้งห่อเหนียวหนึบไส้หมูและหน่อไม้รสกลมกล่อมที่เป็นเอกลักษณ์และเมนูที่ห้ามพลาดก็คือเมี่ยงลาวที่ใช้ผักกาดดองแทนใบชาหมักในสมัยก่อนห่อด้วยไส้สาคูรสเข้มหวานมันเคี้ยวเพลินซึ่งเป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ต้องมาสัมผัสให้ได้และตบท้ายด้วยบะหมี่ทำมือร้านบะหมี่แจ๋วของสามแม่ครัวต้นตำรับแห่งนครชุมเส้นเหนียวนุ่มหมูบะช่อแน่นๆน้ำซุปหอมหวานรับรองว่าฟินสุดๆอิ่มท้องแล้วก็ไปต่อกันที่กิจกรรมเรียนรู้การจักสานและกิจกรรมเรียนรู้การทำบายศรีได้ลงมือทำได้เรียนรู้วิถีมีความน่าสนใจและสนุกมากๆเลยทีเดียว และอย่าลืมแวะซื้อมะพร้าวเสวยเป็นของฝากกันด้วยนะครับมะพร้าวหอมๆรสหวานนิดๆเคี้ยวเพลินๆรับรองติดใจขอแถมอีกหน่อยกับสวนเกษตรตามรอยพ่อที่สามารถมาเดินชมถ่ายรูปกับธรรมชาติและสามารถซื้อผักซื้อต้นไม้กลับไปได้อีกด้วยและทิ้งท้ายกับเมนูสุดคลาสสิกอย่างผัดไทยนครชุมเส้นเล็กเหนียวนุ่มเป็นเอกลักษณ์ผัดกับน้ำซอสรสจัดจ้านไม่ใส่เต้าหู้ไม่ต้องปรุงเพิ่มทานร้อนๆคู่กับกากหมูและหัวปลีอีกหนึ่งเมนูของนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรที่ไม่ควรพลาดและนี่ก็คือชุมชนนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรที่เราอยากนำเสนอให้ทุกคนมาท่องเที่ยวและมาลองสัมผัสกันดูรับรองว่าเสน่ห์ของที่นี่จะเป็นที่ประทับใจแน่นอนอย่าลืมนะครับถ้าคิดถึงการท่องเที่ยวเราอยากให้คุณคิดถึงการท่องเที่ยวชุมชนด้วยเช่นกันออกมาเที่ยวชุมชนให้หายคิดถึงกันนะครับ